ดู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  speedrun เว้ยมึงไม่เดินด้วย
มึงบอกให้กูดู
เราโดดข้ามแบบนู้นได้เลยเว้ย เออ
มึงบอกให้กูดูว่าดู
ไม่ลงเลยพอโดดที
ไอ้ยี่โดดชนกัน
สัตว์เอ้ย นึกว่าตก เอ่อเอาไปอันนู้นเลย เห็นนะเห็นนะเห็นนะโดดทีเป็นโคตรช่วยเลย เชี่ย
เชี่ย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 
ตรงนี้โดดไปไปโดดขึ้นกรงอ่ะมันจะไปเร็วไม่เอาเฮียบอกไม่เป็นไรไม่ต้องโดดก็ได้ มึงขึ้นกรงแล้วมึงลงแล้วมึงค่อยโดดไอ้เหี้ย
ไปทำตกเป็นเกย์เหี้ย
ติดอะไรวะอันเนี้ยอันนี้ประจำเลย
โอ้ยเฮ้ย
อ้าวรอบนี้ไม่มีเกย์ว่ะโทษที
อ๋อ อ๋อ
รอรอรอ
อ๋อ
อันนี้แหละอันนี้แหละ เอาว่ะ สิบเจ็ดเท่าไหร่นะสี่สิบป่ะ
เจ็ดสี่สิบก็ประมาณสามนาทีสี่สามนาทีนิด
ชิวๆเฮ้ย ไม่เคยเล่นเกมชิลขนาดนี้มาก่อนเลยรู้ว่า
ๆชิวจริงเปล่า
สวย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 เราจะไปพลาดอันเดิมไม่ได้แล้วบ๊ายบาย เสียเวลามามากแล้ว
จำไม่ได้แล้วพลาดจนลืมไปแล้ว
ไออันข้างหน้านี่ไงที่มันเหวี่ยงอะเหวี่ยงไปมา ว่าเราต้องโดดตอนมันแบบ
ห้ามห้ามวิ่งนะ ใช่ไหมตอนนี้เหรอ
โดดไปตอนที่มันอยู่อยู่ตรงกลางอะแล้วก็โดดอีกครั้งอะ
เนี่ยเหรอ มึงจะเอายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกรอบกัน อืมโดดประมาณแบบมันออกไปได้นิดนึงอะ โอเค มาใกล้ๆมา เออ พร้อมแล้วนับเลย
หนึ่ง สองสาม
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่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 ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ
กู ท้อใจแล้วเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยเฮียที่เหยียบนิดเดียว <laughs> เอาว่าที่ใหม่ว่ะ
แต่ไหนเดี๋ยวคอม ไปขวา
สะพานไหมอันนี้มันคือที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวมันคือแบบยากมาไว้สนใจไปแบบยากไหม
ขวามีบันได แล้วแต่นี่
อ่ะบันไดก่อนนะบันไดกูว่าตกแน่นอนไปทางนั้น ไอ้เหี้ย มันเดินได้เดินไม่ได้วะเนี่ยมันดูแบบมันมีรูอะ
ไงต่อ
เอ่อทางนี้แหละเนี่ยเนี่ยมีแพลตฟอร์มเนี่ยเดี๋ยว
เหี้ย ไป
เดี๋ยวรอดูก่อนรอดูก่อนเอาเหี้ยไปเลยเหรอต้องโดดนะต้องโดดนะ ไบไอ้สัตว์
ฝากด้วย
ไอ้สัตว์ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้ เลย
ฝากด้วย มันก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยมึงไม่รอดูมึงโดดไปเลย อะไรวะเนี่ยโดดถังแล้วก็ไปถังต่อ
ไม่พร้อมกันเลยไม่งั้นหล่น
ไม่ใช่ดิ ต้องถังแล้วก็มาถังไอ้ด้านหลังเนี่ยเออ แต่มันมีเชือกอะไรด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปี
มึงอย่าไปก่อนนะ
หนึ่งฝากได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮีย
ฝากด้วย อ่ะลองดูเดี๋ยวกูกด E รอเลย
โอ้โหโดดไม่ไปเลย มึงกดมึงกดดึงไว้แล้วกูจะไปได้ไงไอ้เหี้ย
กูไม่ได้กด
มามาโดดพร้อมกันก็ได้มา
อ่ะหนึ่งสองสามไป
วู
โอ้
้ ไอ้เหี้ย
ย ไอ้แสบ แล้วมันเตะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูปีนไม่ขึ้นไอ้สัส
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนตามไม่ทัน
เกือบ เกือบโดน
เดี๋ยวอยู่กันอยู่กันอยู่กัน กูจะรอดไหมเนี่ย
ไม่น่า
รอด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 
ไอ้กูล้อเล่นกูล้อเล่นกูรู้ว่ามึงรอดไปกูล้อเล่น สวย ไม่เคยเล่นเกมชิลขนาดนี้มาก่อนเลยรู้ว่าแม่งโคตรชิลเลย อันนี้เมื่อกี้ทำไงวะ อ๋อ โดดลง
โคตรเหี้ยเลยตอนแรกอะ ยังไงนะ มึงโดดเฉยๆแบบไม่ต้องโดดไกลนะ
ก็โดดไกลอะแหละ เห็นตอนที่พื้นมันไอ้นี่ป่ะแบบเรียบๆให้มันแบบยืนได้หน่อยอะค่อยโดดตอนนั้นอะถ้าโดดตรงนี้มันจะไหลลงไปเลย
ตอนไหนอะ
เนี่ยโดดประมาณเนี้ย
เนี่ยโอเค
หลังจากที่มันออกไปแป๊บนึง
เอาเลยปะ
โอเค เย็ดเค
<laughs> เหี้ย มึงปิดมันทำไมวะ